อยากรู้ไหมคะว่าทำไมเด็กๆชอบอ่านแต่นิทานเล่มเดิมๆนะคะ บ้านไหนเป็นบ้างคะ เวลาให้ลูกไปเลือกนิทานนะคะ ก็จะหยิบมาแต่เล่มเดิมๆ บางคนอ่านมา10รอบ 20 รอบ ก็ขอเล่มเดิมนะคะ วันนี้หมอมีคำตอบนะคะ สาเหตุที่เด็กๆชอบอ่านนิทานเล่มเดิมๆนะคะ เพราะว่าสมองของมนุษย์นะคะถูกเทรนมาให้ชอบความคุ้นเคยค่ะ ความคุ้นเคยทำให้เขามั่นใจและทำให้เขารู้สึกปลอดภัยนะคะ ดังนั้นเนี่ยในช่วงแรกที่เขาเริ่มอ่านหนังสือนะคะเขาก็มักจะอยากเจอคนที่เขาคุ้นเคยใช่ไหมคะ ก็คือตัวนิทานตัวหนังสือที่เขาเคยอ่านแล้วมาคุ้นเคย แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์เลยนะคะ ทุกๆ ครั้งที่เขาอ่านหนังสือเล่มเดิม แต่ความเข้าใจของเขามันอาจจะเปลี่ยนไปนะคะ เขาก็จะมีการเข้าใจตัวละครต่างๆ ในแง่มุมต่างๆนะคะ ดังนั้นถ้าลูกขอให้อ่านหนังสือเล่มเดิม ก็ทนทนอ่านไปก่อนนะคะ แต่ว่าเราต้องอ่านด้วยความรู้สึกแปลกใหม่นะคะ แล้วก็เสริมนะคะ เสริมจินตนาการคอยถามด้วยคำถามที่ต่างออกไปนะคะ ลูกจะได้ใช้ความคิดแล้วก็ใช้จินตนาการด้วยค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะอ่านเล่มเดิมตลอดไปนะคะ เราก็ต้องมีวิธีการลุ้นให้เขาอ่านเล่มอื่น ๆ ต่อค่ะ โดยการที่ลองอ่านเล่มอื่นก่อนนะคะ บางทีลูกอาจจะไม่ยอมอ่านทั้งเล่มนะคะ ไม่ยอมอ่านหน้า1หน้า2หน้า3แล้วก็เปิดเป็นหน้าๆไปนะคะ แล้วก็ชวนเขาอ่านชวนเขาคุยอาจจะแค่วันละ1หน้าก่อนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เป็นการที่ทำให้เขาเริ่มที่จะเปิดใจเพื่อการอ่านหนังสือเล่มใหม่ ๆ ค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ การอ่านหนังสือกับลูกเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การอ่านอย่างเดียวนะคะ มันเป็นการใช้เวลาที่มีความสุขร่วมกันนะคะ ยังไงอย่าลืมอ่านหนังสือกับลูกทุกวันนะคะ บ๊ายบาย